ผักหวานที่ผมสั่งซื้อเมล็ดมาปลูกให้เจ้าของเขามาปลูกแต่สั่งซื้อจากกรุงเทพให้พี่สาวดูแลอันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย2 ปีมั้ง ปีกว่าๆนี่นะตอนนั้นปีแล้วปีกว่าๆได้แค่สูง 5-6 เซนเอง ถือว่ายากแต่มันก็ถ้ารอดแล้วก็จะรอด หนึ่งต้นนี่สองต้นอันนี้มันสูงประมาณ10 เซนได้10%ได้ 10% ไอ้ต้นที่สาม ต้นสี่ อยู่ตรงโน้นอยู่ตรงโน้นอีกต้นหนึ่งมั้ง
เบี้ยนึงมาเบิ่งซะ
เออ
มันอยู่ในกระต่ายซะเนี่ย ทำไมอย่างนั้น ตายตายตายไปไม่ใช่กระบอกให้สูงๆอย่างนี้ยังบ่ได้เอาเบี้ยนี่มาใส่เนี่ยมดมาอยู่เนี่ยบ่ได้เอายาสิวๆมาใส่มาที่เนี่ย
โอ้นี่อันนี้บ่อได้เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเบี้ยเดียวเนี่ย
ดอกผักบุ้ง
เรียนไม่ไหวนะ
ดอกผักบุ้งสวยๆสี ไอ้มันม่วงวะ
เนี่ย
โอ้รอดเดี๋ยว
มันสีเหลืองนะแล้วแมงนี่มาอยู่เอายามาใส่มัน
เออเบาๆ
เนี่ยเอาดินขึ้นสูงๆปูนบ่ให้มันท่วมก็เฮ็ดทุกวิถีทาง
โอ้ยกย้ายมันขึ้นมาเลยคล้ายๆตัก
ไม่เอาดินใส่สูงๆแล้วก็เอาเม็ดมันลงนะ
เออ